ครับ กราบสวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกๆ ท่าน วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากิน เมนูของเราก็มีกุ้ง กับตำอะไร ตำมัน
ตำซั่วปลาหมึกจ้า
ตำซั่วปลาหมึกครับผม ผักเราก็มีสายบัว มีกะหล่ำครับผม มาครับ ไปกินด้วยกันครับผม
แล้วก็อะไรเนี่ย
บักงูเงี้ยว หอมบัวครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วปลาหมึกเด้อจ้ะพี่น้อง ผักของเฮาก็มีบักงูเงี้ยวนี่ล่ะจ้า
ครับผม
กะหล่ำ สายบัว แล้วก็ผักหอมบัวจ้า แล้วก็สิมีกุ้งเด้อจ้า กุ้งพี่น้อง
ครับผม
กุ้งบ่ได้ต้ม โอ้ กุ้งบ่ได้เผาเด้อจ้า ต้มเอา โอเคจ้ะ ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นัวๆ คำใหญ่ๆ ไปนำกันเลยจ้า
ครับ มารับประทานบริโภคด้วยกันครับ
ปลาหมึกจ้ะพี่น้อง
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกจ้า ตาแซ่บบ่จ้า เผ็ดปะ
เผ็ด
ขอโทษ มันก็บ่เผ็ดปานใดดอก กินมันเนี่ย ตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง นี่
ก็จะคำหรอกครับพี่น้อง เผ็ด โอ้ย <laughs> บอกเพียงจะเป็นไก่ตรงนี้เนาะครับพี่น้อง ที่จริงราคาเผ็ดแล้วได้เป็นเผ็ด นี่จะประมาณบาง 5 โมงกว่าๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวมันก็สิตกเย็นแล้ว ตอนนี้พี่น้องกำลังแต่งแลงแต่งงายครับผม
บ่เผ็ดดอก เจ้าของลองกิน
ผู้หนึ่งก็มาแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทีนี้ก็สิเข้าบ้านเข้าซองเข้าเฮือนเข้าซานเอาแล้วเนาะครับเนาะ มาแต่งแลงแต่งงาย ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันสิครับ เข้าบ้านเข้าซองกันเบิดทุกคนสุคนแล้วครับพี่น้อง เนาะครับเนาะ ใครอยู่ดอก หน้าหนาวก็สิเบิดแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยก็ว่าเข้าหน้าร้อนครับพี่น้อง
ขออนุญาตกินน้ำแล้วจ้ะ
เดือน 2 เดือน 3 เข้ามาแล้วครับ
นี่คุยจั่งซี้นะ เอาบักงูเงี้ยวคุยอย่างนี้ มันก็ไม่เผ็ดหรอก กุ้ง เจ้ากุ้งฮะ แซ่บปะ
แซ่บอยู่ครับ
กินบักงูเงี้ยวเข้าไปจ้ะ กุ้งลวกมันเป็นจั่งซี้เนาะ
มันคือเขาปิ้งตัวซื่อ
เนาะ ก็เป็นจั่งซี้ กุ้งลวกบ่คือกุ้งย่างเนาะจ้ะพี่น้อง แอปเปิ้ลไปลวกเอาเด้อจ้ะ มันก็เลยเป็นแบบบ่งามปานใด เดี๋ยวแกะให้อีก งามเลย
เจ้าของกินนำ
เดี๋ยวก็กินดอก ก็ของกินโลดบ่เป็นหยัง แกะให้นายเตอกันจ้า ปลาหมึก นวดง่ายๆ หน่อยจ้ะ วิวดีปะจ้ะ
ด้านหลังเป็นไฮ่นาเลยครับพี่น้อง นะครับเนาะ
เพิ่นมาเก็บอันนี้เพิ่นได้ยินเนาะ
เป็นหน้าปัง <coughs> เขาเป็นงามๆ ครับพี่น้อง สำหรับด้านหลัง ช่วงนี้กำลังค่ำพี่น้อง ถึงมันก็เงียบแนวแล้วครับพี่น้อง <coughs> มันค่ำหมดเนาะครับเนาะ สนุกห้างแนวแล้วครับ น้ำมันก็เขาห้างเขาค่อน
กินกุ้งหมดเลย
นะครับ
เจ้าของกินกุ้งหมดแล้ว
ครับ
หน้าปังเพิ่นได้จ้ะ
หน้าปัง เพราะว่าเจ้าเนี่ยไปยังหน้าสองเทียครับพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดนาสองเที่ยแต่ว่า
ปีละสองเทีย ชาวบ้านผมเป็นปีละเทีย
ก็กินกุ้งไป
เราเรียกตั้งบ้านผมนี่ทั้งหน้าบ้างนี่ เฮ็ดเกี่ยวเขาแล้วก็ปลูกข้าวโพด ครับ
ข้าวโพดอ้อยบ่เจ้าของ
เท่านั้นครับ
อ้อยบ้านนายเต้ยหลายหลายจ้ะ
คันเฮ็ดอ้อยนี่คือบ่เฮ็ดนาครับพี่น้องทางบ้าน คันเฮ็ดข้าวโพดคันเฮ็ดข้าวนานี่เกี่ยวข้าวแล้วมันสิปลูกข้าวโพดน้อยเด้อครับอยู่ทางบ้าน เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย มันอยู่ใกล้โรงงาน อ้อยก็ได้
ปลาหมึกตัวเองก็กินเลย
เจ้าของกินน้ำเนี่ย
เขากินอยู่
เรื่องบ้านผมนี่อยู่ใกล้โรงงาน บ้านผมเป็นบ้านซื้อขาย บ้านตลาด นะครับน้องพี่น้อง
อร่อยไหม
ครับครับ แฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน แฟน ไม่ว่าเป็นญาเอื้อย ญาพี่ ญาน้อง ญาอ้ายเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นติดตาม ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่มีความเมตตากรุณาสงสารเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ผักเฮาก็กินบ่หมดดอกจ้ะพี่น้อง
ครับผม บ่เบิดดอกครับพี่น้อง
เอาไว้ถ้ากินคลิปหน้าก็ได้เนาะจ้าเนาะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ สำหรับคลิปนี้ แอปเปิลชาแนลกับนายเตยก็ไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนล เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแอปเปิลชาแนลเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ไปก่อนครับ